โดยการสั่งให้ทหารจากเมืองหลวงก็คือทหารที่ทำหน้าที่ปกป้องฮุนเซนหรือที่เรารับรู้รับทราบว่าคือกองกำลัง BHQ ได้ขึ้นมาสมทบ ก็มีตัวเลขอยู่ที่ประมาณกำลังรบอยู่สี่กองพัน สี่กองพันรบก็ประมาณสัก สามพัน เศษ และจุดนี้จะเป็นจุดที่จะต้องทุ่มเททุกอย่าง คาดหมายว่าอาจจะมีการขน จรวด ที่เคยใช้ปกป้องบ้านของฮุนเซนไม่ว่าจะเป็นจรวดแซมหรือจรวดจากพื้นสู่อากาศชนิดอื่นเนี่ยมาติดตั้งไว้บริเวณนั้น คำสั่งของ สมเด็จฮุนเซนเป็นคำสั่งที่ ได้รับรองโดยพระบรมราชโองการของกษัตริย์นโรดมสีหมุนี ซึ่งได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ สมเด็จ เดโชฮุนเซน เป็น หัวหน้าสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยของ กัมพูชาดังนั้นอำนาจในการสั่งการทหารจึงขึ้นอยู่กับ สมเด็จเดโชฮุนเซนเพียงคนเดียว ดังนั้นไม่ว่าการเคลื่อนกำลังจากหน่วยไหนเป็นหน่วยไหนจะต้องได้รับการอนุมัติเห็นชอบจากสมเด็จเดโชฮุนเซนเท่านั้นนี่คือในทางปฏิบัติในประเทศกัมพูชา เมื่อสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา กลับมาอยู่ในขั้นวิกฤตอีกครั้งหนึ่ง และจุดที่ทหารไทย คนไทย ต้องการที่จะได้คืนมามากที่สุดก็คือแผ่นดินไทยบริเวณปราสาทตาควายและปราสาทคนา ดังนั้นเมื่อกองทัพไทยทหารไทยกองทัพภาคที่สองกองกำลังสุรนารี ตั้งฐานกำลังอยู่ห่างจากตัวเนินสามห้าศูนย์เพียงแค่ไม่เกินสามสิบเมตร มันจึงเป็นจุดเปราะบางที่สุด ฮุนเซนในฐานะที่เขาเคยเป็นนักรบมาก่อนเขาก็มองเห็นว่าไอ้จุดยุทธศาสตร์ตรงนี้เนี่ย คนทั้งกัมพูชาชาวเขมรทั้งหมดเนี่ยรับรู้รับทราบว่าทหารเขมรฮุนเซนยึดตัวปราสาทตาควายไว้อยู่พอล่าสุดน้องสาวของฮุนเซนก็มาปรากฏตัวที่นั่น คนทั้งแผ่นดินของกัมพูชาชาวเขมรทั้งแผ่นดินเนี่ยรู้ดังนั้นเขาจึงต้องปกป้อง ปราสาทตาควายไว้ ถ้าสูญเสียปราสาทตาควายเมื่อไหร่แสดงว่ากองทัพเขมรฮุนเซน ได้รบแพ้ทหารไทยอย่างชัดเจน ดังนั้นการสั่งทหารเที่ยวนี้ฮุนเซนจึงสั่งไปที่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือกองกำลัง ทหารภูมิภาคที่ห้าซึ่งรับผิดชอบจังหวัดพระวิหารรับผิดชอบจังหวัด อุดรมีชัย ก็จะต้องเอาทหารบ้านคือทหารบ้านที่รบอยู่บริเวณแนวชายแดนซึ่งเป็นอดีตเขมรแดงบ้างเป็นชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นจับมาเป็นทหารบ้าง สั่งให้รวมกันเป็นกองกำลังแต่ทหารบ้าน เขาจะวิตกกังวลเพราะ ในอดีตในการรบวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยผู้ที่สูญเสียอย่างหนักก็คือกองกำลังทหารบ้านประจำภูมิภาคที่ห้านี่แหละตั้งแต่เพียวิเฮียมาจนถึงอุดรมีชัยเนี่ยสูญเสียมากซึ่งตัวเลขการเสียชีวิตเนี่ยมากกว่า ห้าพัน นาย ซึ่ง สมเด็จฮุนเซนก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ทหารกัมพูชาแต่เป็นทหารไทย ดังนั้น จึงจำเป็นจะต้องสร้างความมั่นใจให้กับทหารของภูมิภาคที่ห้าซึ่งเป็นทหารบ้านซึ่งอยู่บริเวณนั้นเนี่ยโดยการสั่งให้ทหารจากเมืองหลวงก็คือทหารที่ทำหน้าที่ปกป้องฮุนเซนหรือที่เรารับรู้รับทราบว่าคือกองกำลัง BHQ ได้ขึ้นมาสมทบ ก็มีตัวเลขอยู่ที่ประมาณกำลังรบอยู่สี่กองพัน สี่กองพันรบก็ประมาณสัก สามพัน เศษ คือหนึ่งกองพันมันไม่ครบ หนึ่งพัน คนนะบางกองพันก็จะมีแปดร้อย เจ็ดร้อยรวมกำลังกันสี่กองพันนี้ก็ประมาณสัก สามพัน เศษ เป็นทั้งทหารบ้าน และเป็นทั้งทหาร BHQ นี่คือการสั่งกำลังเที่ยวนี้และจุดนี้จะเป็นจุดที่จะต้องทุ่มเททุกอย่าง คาดหมายว่าอาจจะมีการขน จรวด ที่เคยใช้ปกป้องบ้านของฮุนเซนไม่ว่าจะเป็นจรวดแซมหรือจรวดจากพื้นสู่อากาศชนิดอื่นเนี่ยมาติดตั้งไว้บริเวณนั้นเพื่อที่จะแสดงการข่มขู่ว่าถ้าไทยใช้กองทัพอากาศไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก หรือกิฟเพนมาสนับสนุนการรบของ ทหารของกองกำลังสุรนารีสังกัดกองทัพภาคที่สองเนี่ย ทหารอากาศของเราก็อาจจะถูก ยิงด้วยจรวดแซมได้อีกไม่กี่วันผมคาดหมายว่าทางทหารของเขมรฮุนเซนจะโชว์ จรวดแซมแต่ว่าจะติดตั้งอยู่บริเวณนั้นหรือไม่ไม่รู้แต่จะโชว์ว่าจะนำมาติดตั้งในบริเวณนั้น เขาจะดำเนินการ ผลักดันไม่ให้ทหารไทย เข้าไปเก็บกู้ ทุ่นระเบิดในบริเวณปราสาทตาควาย ถ้าทหารไทยต้องการจะเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดบริเวณปราสาทตาควายเมื่อไหร่คำสั่งก็คือยิงได้ทันที เพราะเขาถือว่าทหารไทยลุกล้ำอธิปไตยของเขานี่เขาคิดอย่างนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยจุดที่จะปะทะกันและ น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ทหารไทยเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดสิบสามจุดและในสิบสามจุดนั้นมีปราสาทตาควายถ้าเคลื่อนไปที่ปราสาทตาควายเมื่อไหร่ มีรถในการเก็บกู้ระเบิดหรือเจ้าหน้าที่ทีแม็กไปที่ปราสาทตาควายเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละครับมีการต่อสู้กันด้วยอาวุธแน่นอน เขาบอกว่าเขามีจรวดแซมเป็นจรวดที่ใช้ยิงจากพื้นสู่อากาศเป็นของโซเวียตแต่ของแซม ของกัมพูชาน่าจะเป็นแซมที่ผลิตในจีนนะครับซึ่งไม่ทราบพิสัยการยิงว่ายิงได้แม่นยิงด้วยระบบเทคโนโลยีอะไรแต่เขาบอกว่าเขามีจรวดแซม